คำเก้าครับ
อ้าวเปล่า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 ครับ
มาครับ
แถมตบด้วยนะ
ขึ้นต้นด้วยสอเสือลงท้ายด้วยตัวนอนหนู
อุ๊ยพี่หมี
โอ้โหหมูชุบแป้งทอด สวัสดีครับพบกับผมกาวในพระเครื่องครับวันนี้ผมตั้งใจจะมาทดสอบทีมงานว่าแต่ละคนรู้จักพระเครื่องและมีความรู้ความเข้าใจและจำหมวดหมู่พระเครื่องได้ขนาดไหนเดี๋ยวไปติดตามรับชมกับผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเรากันครับ
สวัสดีครับผมฟุก GNTS ครับ
สวัสดีค่ะเฟชชี่สี่ GNTS ค่ะ
สวัสดีครับหมีรถถังฝั่งทนครับ
เหรียญที่ขึ้นต้นด้วยสระเอลงท้ายด้วยตัวกอไก่ ชื่อเหรียญอะไรครับ
เอกราช
ยังไม่ถูกครับผม
เด็กเกี่ยวเชือกครับ
ถูกต้องครับผมอ่าเยี่ยมเยี่ยมครับผมทีนี้ผู้ชนะของเราจะมีสิทธิ์ได้ลงโทษทั้งสองท่านนะครับสามารถจะหยิบแป้งหรือว่าน้ำแดงหรือน้ำเปล่าน้ำเย็นก็ได้นะครับ
เอาละครับ
คนแรกครับ
ในคนนี้ โอ้
อ๋ออันนี้เบาๆเบาๆเบาๆก่อนข้อต่อไป
เบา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 
เหรียญที่ขึ้นต้นด้วยทอทหาร ลงท้ายด้วย ลงท้ายด้วย ต่อเต่ากะลัน
เรียนทำน้ำมนต์
ถูกต้องครับผม อ่า น้องเฟสีนะครับน้องจะเลือกอะไรดีครับ
อันนี้ดีกว่า
อ่าน้องเลือกแป้งนะครับ
โอ้โหคนด้วย
ดีใช่ปะ
ครับ
ขอโทษนะ
ลุยเต็มเต็มที่เต็มที่
สองข้อผ่านไปนะครับ กับข้อต่อไป เหรียญที่ขึ้นต้นด้วย ทอทหาร แต่ลงท้ายด้วยตัวตัว นอนเนน
ท้าวเวสสุวรรณครับ
ถูกต้องครับผมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ
โอ้โห
คอเลยวะ
คุณมีสิทธิ์ได้เลือกนะครับว่าคุณจะฉีดหรือว่าคุณจะผสมน้ำ
เดี๋ยวอันนี้ผมขอแยกเป็นน้ำก่อนครับ
ขอแยกเป็นน้ำก่อน
อ๋อโอเคครับ โอ้โห
หวานเจี๊ยบ
อ้าวไปกันต่อไปกันต่อครับ
อร่อยเลิศเลย
โปรดอยู่ในความสำรวมนะทุกคนนี่เกมจริงจังนะเนี่ยข้อต่อไป เหรียญที่ขึ้นต้นด้วยตัวสอเสือลงท้ายด้วย นอหนู
สามัคคีมีสุข
ผิดครับผมขึ้นต้นด้วยสอเสือลงท้ายด้วยตัวนอหนู ห้าพยางค์
เหรียญไพลิน
ขึ้นต้นด้วยสอเสือ
สอเสือ
ลงท้ายด้วยอะไรนะ
นอหนู
เหรียญสุปฏิปันโนครับ
ถูกต้องครับผม
โอ้โห
ถูกต้องครับผม
มัน
โอ้โห
หวานเจี๊ยบ
ล้างหน้าล้างหน้า
รับเอง
อย่าปากหน้าอย่าปากหน้า
อ่าหลับตา หลับตา
เขายาว ล้างล้างหน้าพี่มีก่อนล้าง
มา
โอ้
เนี่ย
เอาลุยลุยเนาะ โอ้ พุ่งเลยครับ
ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับในหมวดหมู่พระเหรียญ เหรียญที่ขึ้นต้นด้วยสระเอลงท้ายด้วยชอช้าง
เหรียญเอกราช
ถูกต้องครับผม
โอ้โหไม่ดูอย่างเดียวเลยวะ
อ่า <laughs> ถูกต้องครับผม โอ้โหเธอ เออ
ครับ
หวานเจี๊ยบ
โอ้โหหวาน
สรุปคะแนนครับผม ได้กี่คะแนนครับ
สองคะแนนครับ
กี่คะแนนครับ
สองค่ะ
กี่คะแนนครับหนึ่งคะแนนครับผมอ่า
คะแนนครับ
เดี๋ยวเราจะมาหาผู้ชนะใน อี พี นี้กันนะครับ ต่อไปเป็นหมวดหมู่ผ้าผงครับกับข้อแรกพายที่ขึ้นต้นด้วยคอควายลงท้ายด้วยวอแหวน
ครับครับ
อ้าว
เอาครับ
ฟาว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 ครับ
ว้าวครับ
ฟาวฟาวครับต้องกดก่อนอย่างนี้ฟาวต้องทำโทษครับผมฟาวต้องโดน
เอาแบบ
ทำโทษครับ
ทำโทษครับทำโทษครับ
มาครับลุยทำโทษครับ โอ้โหไม่ตื่น
หวานเจี๊ยบ
ต้องกดกิ่งก่อนนะครับ
อย่าลืมนะครับกติกาคือกติกานะครับ
ครับผม ได้ครับ
เอาใหม่นะข้อเมื่อกี้ยกเลยนะพาที่ขึ้นต้นด้วยรอเรือลงท้ายด้วยดอเด็กพยางค์เดียว
รอเรือ
ลงท้ายด้วยดอเด็กนี่ขาดแค่ตัวกลางตรงกลางแค่นั้นเองเมื่อเดือนก่อนผมเช่ามาสิบกว่าองค์เลยมีทั้งสีดำและสีแดง
พระรอดครับ
ถูกต้องครับผม
โอ้โห มันเอาแล้ว
<laughs>
ขออนุญาตเป็นสองขันขันหนึงเลย
โอ้โหไอคนหลายใจ
โอ้โห
อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ
ไปกันต่อ ข้อที่สองกับพระที่ขึ้นต้นด้วยหอหีบลงท้ายด้วย กอไก่ครับผม
พระหางหมากครับ
ถูกต้องครับผม
มันเล่นอีกแล้ว มันเล่นน้ำจิ้มไม่เลิกเลย
อ่าข้อต่อไปข้อต่อไป
คลายร้อน
ทีนี้จะเป็นพระแต่มีแยกพิมพ์มาหน่อยนะครับพระที่ขึ้นต้นด้วย หอหีบ ลงท้ายด้วยสอบอฤาษี
ขึ้นต้นด้วยหอหีบ
ลงท้ายด้วยสอบอฤาษี พิธีเดียวกับสมเด็จองค์ปฐมที่วัดเพิ่งหมดไปเกือบเกือบปีที่แล้ว
อ่ะ
คำถาม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอ่อ ขึ้นต้นด้วยหอหีบ
ข้ามไหมข้ามไหม
ไม่
อ่ะตอบว่าอะไรครับ
หางหมากรุ่นพิเศษหรือเปล่า
ถูกต้องครับผมอ่าไม่เป็นไรข้าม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 
ใช่
โดนลูก โดนลูก
พระที่ขึ้นต้นด้วยตัวคอควาย ลงท้ายด้วยคำว่า ลงท้ายด้วยตัวกอไก่ครับ
พระคำข้าวรุ่นปืนแตกครับ
ถูกต้องครับผมโอ
โอ้ย้มันได้รัวๆแล้ว
ย โอ้ยพนักงานผมตอนนี้ยังไงครับเนี่ย
นะครับ
คิดไม่ออก
ตลกเขาเล่นกันไม่ถึงตาย
เอาทีพี่
แต่ผมไม่ได้เป็นตลกพี่ หกสามคะแนนแล้วนะครับตอนนี้พระที่ขึ้นต้นด้วย วอแหวนลงท้ายด้วยพอพาน <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอามือจับหูทวนใหม่นะครับพระที่ขึ้นต้นด้วยวอแหวนลงท้ายด้วยตัว เอ๊ะไม่เอาทุกคนถอยไป พระที่ขึ้นต้นด้วยวอแหวนลงท้ายด้วยตัวพอพาน น้องเฟยครับ
พาวิสุทธิเทพ
ถูกต้องครับผมอ้าว
น้ำเย็นดีกว่า
ครับครับ โอ้
โอ้ ทีนี้ข้อสุดท้ายในหมวดหมู่พระผงนะครับ พระที่ขึ้นต้นด้วยนอหนู ลงท้ายด้วยสระอาครับ เวลาปวดหัวต้องกินอะไร
ยา
อะไร
อ่าผู้หญิงที่ที่จดทะเบียนแล้วขึ้นต้นคำนามว่าอะไร
พระนางพญาครับ
อ่ะ ถูกต้องครับผม <laughs> ใครเป็นคนเขียนคำตอบครับ
โห
<laughs> โอ้
ช้าช้าๆถึงจะหนาวนาน
สรุปคะแนนครับผมในหมวดหมู่พระผงน้องฟุกได้ไป
สามคะแนนครับ
น้องเฟส
หนึ่งคะแนนค่ะ
และพี่หมี ศูนย์ครับผม โอเคโอเค ต่อไปในหมวดหมู่สุดท้ายของเรานะฮะคือหมวดหมู่ประเภทพระหล่อครับตอนนี้ขอสอบถามความรู้สึกของผู้เข้าแข่งขันครั้งแรกของเราโดยน้องฟุกนะที่มีคะแนนนำสูงสุดนะตอนนี้ เป็นยังไงบ้างครับ
หวานเจี๊ยบครับแค่นี้ก็นำแล้วรู้ว่าใครชนะครับ
โอ้โห ต่อไปครับน้องแอดมินครับ
คิดไม่ออกเดี๋ยวบอกอีกทีค่ะ
อ่าและสุดท้ายรถถังฝั่งธนของเราครับ
อย่าอย่าให้ได้ครับเดี๋ยวโดนหนักเล่นหนัก
เล่นหน่อย
เล่นหนัก
พร้อมแล้วไปนะหมวดหมู่พระหล่อกับข้อแรกพระที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าสอเสือลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง
The Bluetooth device.
สมเด็จองค์ปฐมรุ่นหนึ่งครับ
ถูกต้องครับผมมาแล้วข้อแรกมาแล้ว มาแล้วพี่หมีหนึ่งคะแนนครับผมโอ้โหเขาไม่เลือกอะไรเลยนะครับนอกจากน้ำเย็น
ขอโทษนะครับ ขอเลยขอเลย
โอ้ โห เย็นเจี๊ยบไปกันต่อครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเอาคืนกันได้กับข้อที่สองพระที่ขึ้นต้นด้วยยอยักษ์ ลงท้ายด้วยเลขสองครับ
พายอดธงรุ่นสองครับ
ถูกต้องครับผม
อย่าราดหน้านะมันล้างไม่ออกแน่เลย
เออ
แล้วหอกครับ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, no, no.
เฮ้ยไม่มีใครเอาแป้งเลยอะ
เออไม่มีใครเล่นแป้งเลยตอนนี้ต่อไปนะฮะพระที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่ ลงท้ายด้วยวอแหวน พระรุ่นนี้สร้าง สามพัน องค์ลักษณะของพระมีลักษณะพิเศษรูปทรงไม่เหมือนกับรุ่นอื่นๆและมีกล่องเดิมวัด มีสามพยางค์
ขึ้นต้นด้วยกอไก่
พระอีกสองพยางค์อะไร ขึ้นต้นด้วยกอไก่ลงท้ายด้วยวอแหวน
พระกีบบัวครับ
ถูกต้องครับผม เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ไม่ได้เล่นแป้งครับเดี๋ยวเล่นให้เลย มาครับ
โอ้โห
แถมตบด้วยนะ เกมมันไม่มีตบนะ
อ่าข้อที่สามผ่านไปนะครับข้อที่สี่กับพระที่ขึ้นต้นด้วยสอเสือลงท้ายด้วยบอใบไม้ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายที่หลวงพ่อพระพุทธาภิเษกนะครับ
พระสุธรรม
ผิดครับผม
แอน
ขึ้นต้นด้วยสอเสือลงท้ายด้วยบอใบไม้ครับ วันนี้เพิ่งโพสต์ไปเอง
แอดมิน
มีเนื้อทองคำด้วยครับรุ่นนี้ สอเสือคือคำว่า
อะไรวะ
ลงท้ายด้วยยอยักษ์
เฮ้ยลงท้ายด้วยบอใบไม้เรามาทำงานแล้วก็ต้อง อ่ะน้องเฟยครับ
อ่า
รู้แล้วรู้แล้ว
ห้าสี่
ยันกลับ
ไม่ใช่
ยันกลับยันกลับถูกแต่เรามีคำข้างหน้ายันกลับสอเสืออะไรสอเสือสาม
สามสาม
สอง หนึ่ง เอาใหม่ฮะเอามือจับหูครับสาม
พี่รู้แล้ว
เอามือจับหูครับพี่หมี สามสอง กด
นาวายันกลับ
ผิดครับผมพี่หมีครับ
สมเด็จองค์ปฐมรุ่นยันเก่าครับ
ถูกต้องครับผมโอ้โหเอาแล้วครับพี่หมีเอาอะไรดีฮะโอ้โห
น้ำเย็นต่อครับ
เย็นเจี๊ยบ
ทีนี้โดนน้ำแป้งนะต้องต้องเอาน้ำล้างหน่อย
และข้อสุดท้ายของเรานะฮะน้องเฟสสู้เขาครับน้องเฟสข้อสุดท้าย ตัวเองเขียนเองแท้ๆพระที่เป็นขึ้นต้นด้วยรอเรือครับลงท้ายด้วยเลขสี่
พระราชพรหมยานสี่
ถูกต้องครับผม ก็คือพระรูปหล่อรุ่นสี่หรือพระรูปหล่อพระราชพรหมยานนั่นเองครับผม
เดี๋ยวคนมาลูก
อืม
อุ้ยหมีล่วงล่วงล่วง
หมูชุบแป้งทอด ชุบแป้งทอด
หกหกแปดหก แปดหก
พร้อมลงกระทะได้ไหมเนี่ย
อ้าวสรุปคะแนนครับน้องปุ๊กได้กี่คะแนนครับ
ได้สองคะแนนครับ
กี่คะแนนครับศูนย์และพี่หมี
สามครับ
อ้าวตบมือตบมือครับ นี่ก็เป็นคอนเทนต์ใหม่จากช่องกาวในพระเครื่องนะครับน่าจะ สนุกสนานนะครับเป็นความรู้ ยังไงเดี๋ยวฝากไปติดตามตอนต่อไปนะว่าจะมีคำถามอะไรมาทายและจะมีใครมาเข้าแข่งขันกับช่องกาวในพระเครื่องของเรานะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันครับผม